วัดเขาวัง School Ratchaburi Primary Educational Service Area Office 1 สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุริชาแซ่เอี้ยงชื่อเล่นชื่อเชคครับ ผมอายุ 10 ปี กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดเขาวังแสงช่วงสุวรรณิชอำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต1ครับ บ๊ายบาย Hello, I'm very glad to see you. My name is Ravinipa Supanish. My nickname is Kanun. I am 11 years old. I'm studying in Pathom 5 at Wat Khao Wang School, Ratchaburi. สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรวินิภาสุภานิชชื่อเล่นชื่อขนุนค่ะ หนูอายุ 11 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ณ โรงเรียนวัดเขาวังแสงช่วงสุวรรณิชอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ บ๊ายบาย Hello everybody. My name is Siriot Kunik. My nickname is Kitty. I'm 12 years old. I study in Prathom 6 at Wat Khao Wang School, Ratchaburi Primary Educational Service Area Office 1 สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสิริยศคูนิก ชื่อเล่นชื่อคิตตี้ค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนวัดเขาวังแสงช่วงสุวนิชสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต1ค่ะ บ๊ายบาย
ยังไม่
อยากไปอยู่
เราแป้งให้เลยเดี๋ยวนี้ให้หน่อย นี่ถาม
ถามก่อน
ถามมาเลย
What's your name?
อ่ะ one two three.
What's your name?
What's
What's your name?
อ่ะแค่จะอ่านว่า What's your name ก็ได้หรือว่า What is your name ก็ได้ มันจบทั้งสองอะนะเอาใหม่เอาหนึ่งสองสาม
What's your name?
Yes อ่ะตอบ
My name is
อ่ะ My name is หรือว่า I am ก็ได้ทั้งนี้คือ How old are you ถามชื่อถามอายุต่อไปถามที่อยู่อันนี้คนของเด็กว่าน่ะอ่ะตาม Where do you live?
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 ง่ายไหมประโยคนี้ It's easy, right? It's a repeat after me again. Where do you live?
Where do you live?
อ่ะอีกครั้ง Where do you live?
Where do you live?
อันนี้ตอบทวนเลยค่ะถามอยู่กับตอบ I เลยใช่ไหมใช่ I live in สงขลา
I live in
สงขลา
อ่ะ again.
สงขลาI live in สงขลาเนี่ยก็จะเพิ่มประเทศก็ได้คือไทยแลนด์แต่ว่าบางทีมันจะมีอีกประโยคหนึ่งก็คือ Where are you from? Where are you from? เคยแลรายการหนึ่งไหม ประกวดนางงามมั้ย ใช่ไหมเขาตอบว่า Where are you from? Where do you come from? แต่มาได้ทั้งสองประโยคเลย Where are you from กับ Where do you come from ก็ตอบว่า I come from Thailand หรือว่า I'm from Thailand ก็ได้
Teacher,
May I?
May I come in, please?
Yes, you may. Okay, and the next,
เดี๋ยว
Where do you live? ใช่ไหม มาจ้า
เก็บ
เออเป็นตาโดตาโดไม่เรียก
ไป
น้องนี่
นี่ ตัวหนังหนัง เดี๋ยวพวกมันจะช้าไปเลยนี่กูลงไหนดิอ่ะ
มันที่ออกออกมาจู่จู่ที่ที่กองเรา
เดี๋ยวมันจะมี
เราใช้จุดกินตรงนี้มาเลย
อ่ะประโยคนี้ไหมนะประโยคนี้ are you from ไหมอ่ะ
Where do you live?
Again, please.
Where do you live?
Speak louder and read together, okay? Where do you live?
Where do you live?
อ่ะตอบ
I live in Songkhla.
Yes, I live in สงขลาเราใครจะทำไซส์สำเนียงอะไรก็แล้วแต่นะ Where are you from?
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 I'm from Thailand.
I'm from Thailand.
อ่ะ ซึ่งอ่ะเราจะให้เอาคำตอบแต่ละคำตอบนั้นมาเรียงให้เป็นบทสนทนาการแนะนำตัวเอง อ่ะ การแนะนำตัวเองอย่างเช่นโอเค Hello, hello, my name is Nabia Makro. My nickname is Tik, right? I am 29 years old. I live in Songkhla. I'm from Thailand. อันนี้ให้อะไรคะให้เรียกเป็นประโยคเพื่อแนะนำตัวเองใช่ในการสัมผัสงานก็ได้ ไปสัมผัสงานคือเขาจะถามมาใช่ไหมถ้าเราให้ตอบเป็นแบบนี้เลย จะไม่มีการท้าทายถ้าเกิดว่าเขาถามเราเป็นประโยค how old are you แล้วก็ตอบไปต่อไป แต่บางทีเวลาสัมผัสงานนั้นเขาจะให้เราเล็กออกมาเองใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็คือเนี่ย Hello, my name is, my nickname is, my nickname nickname ก็คืออะไร ชื่อเล่น My nickname is เราใส่ลงไป I am อันนี้คือใส่อะไร อายุ years old. I live in สงขลา I come from Thailand หรือว่าจะเป็น I'm from Thailand ก็ได้ บางคนอาจจะบอก ข้อมูลเพิ่มเติมไปอย่างเช่นบอกว่า อาหารที่ชอบคืออะไร กีฬาที่ชอบคืออะไร เวลาว่างๆทำอะไรใช่ไหมอย่างเช่น My hobby is
โอ้นั่นเราเห็นครูมากเดี๋ยวชวนทางเรา
นั่นแหละ
ครูมานี่เราไม่รู้นี่ครู
อ่ะส่วนบอกว่าอะไรดี My favorite อ่ะ favorite sport is ส่วนมากผู้ชายจะบอกเป็น sport sport คืออะไร อ่ะกีฬากีฬาที่ชอบ favorite ก็คือชื่นชอบอ่ะอ่านตามเรานะ My favorite
My favorite.
My favorite
My favorite
sport
sport
is
is
อ่ะอันนี้กีฬาที่ชอบคืออะไรก็บอกอะไรฟุตบอล ฟุตบอล ให้ชอบว่ายน้ำกับ swimming ให้ชอบ เล่นเล่นอะไร อะไรเลยให้ชอบเล่นมั้งอ่ะ What is your favorite sport is What is your favorite sport กีฬาที่ชอบคืออะไร
ฟุตบอล
อ่ะฟุตบอลอ่ะก็คือฟุตบอลใช่ไหมแต่ถ้าผู้หญิงอาจจะบอกว่า food food คืออะไร
ตีน
อาหาร ถ้าว่าเท้าก็คืออีกแบบหนึ่ง foot เขียนคนละแบบต่อเสียงมันออกจะคล้ายๆกันอ่า foot หรือว่า fruit อ่า fruit คืออะไรผลไม้ อ่าต่อไปนี่ food คืออาหารชอบอะไรล่ะ อย่างเช่นก๋วยเตี๋ยว noodles noodles เคยยินไหมคำนี้ noodles ก็คือก๋วยเตี๋ยว อ่าใครจะประเดี๋ยวเราจะให้ใบงานอ่ะให้คิดแนะนำตัวเองจึงจะได้ออกมา present
ครูนี่นะเราลิ้นแข็งแต่เรา
ไม่ปลื้มลิ้นแข็งมันไม่ได้ น่าช่วยช่วยอ่ะ ใครอยากจะซื้อมาได้มั่ง ประเดี๋ยวเราจะให้แรกห้องน้องต่อได้ไหมอ่ะเราจะให้เขาแรกก่อน
ต่อกับ
ต่อกับอันนี้
เดี๋ยวให้เรียกกันไอ้สนทนา conversation.
อย่างนั้น